ว้าว สวัสดีครับผมเป็ดนะครับและนี่ก็คือเป็ดเป็ด ทีวี ก็คลิปนี้นะผมจะมาทำกริลชีส ถ้าเกิดแปลเป็นไทยก็คือชีสย่างเฮ้ยหลายคนบอกพี่เป็ดมันซ้ำกับคลิปที่แล้วหรือเปล่า กริลชีสก็ชีสย่างเอ๊ะ แต่ที่มาของมันครับมันมาจาก grilled cheese sandwich ครับคือแซนด์วิชมันก็จะมีไส้แฮมไส้นู่นนี่นั่นแต่อันนี้แบบไส้ชีสย่างซึ่งคลิปนี้ครับ grilled cheese เนี่ยเป็นต้นตำรับมาจากอเมริกาครับ เป็นอาหารยอดฮิตของอเมริกานะครับซึ่งมันก็มีหลายสูตรมากครับเพราะว่าชีสเนี่ยมันก็มีแบบหลายชนิดเยอะมากผมก็ไปศึกษามาครับแล้วก็ซื้อชีสมาซื้อมาเยอะมากเดี๋ยวให้ดู แสดง นี่นะครับชีสที่ผมซื้อมาเยอะจริงเยอะจริงๆให้ดู ปึ้งปึ้งปึ้งแล้วก็มีอีก ปึ้งซึ่งมันเยอะเยอะจนผมต้องแบ่งเป็น2คลิปนะครับจะแบ่งตามประเภทชีสละกันมันจะมีชีสอย่างนี้ใช่ไหมครับชีสเป็นแผ่นอย่างเงี้ยเรียกว่า processed cheese แล้วก็ชีสแบบนี้ชีสแบบก้อนๆอันนี้เป็น natural cheese processed cheese ตามชื่อก็คือผ่านกระบวนการมาเยอะกว่าส่วน natural cheese เนี่ยผ่านกระบวนการมาน้อยกว่าแล้วค่อนข้างเป็นธรรมชาติเป็นกระบวนการดั้งเดิม2แบบนี้มันต่างกันยังไงเดี๋ยวดูคลิปนี้ครับ2 EP จะรู้เลยว่ามันต่างกันยังไงก็ผมจะค่อยๆอธิบายไปนะครับแต่เบื้องต้นให้รู้ไว้ก่อนว่าเนี่ยมันมี2ชนิดแล้วก็อย่าง natural cheese ครับมันเหมือนชีสที่ผมทำไปให้ดูครับในคลิปทำชีสนะ EP 1 EP 2 ส่วน processed cheese อ่ะมันเพิ่มมาอย่างหนึ่งก็คือ emulsifier เป็นตัวทำละลายมันจะละลายโปรตีนเข้ากับน้ำมัน รู้ไว้แค่นี้ก่อนเดี๋ยวเราไปดูค่อยๆดูกันนะซึ่งคลิป EP แรกนะครับ EP นี้จะทำชีสจากชีสเหล่านี้ครับเป็น processed cheese นะซึ่งก็มีหลายยี่ห้อหลายชนิดเหมือนกันนะครับเซเว่นมีขายแบบนี้ผมก็เลือกซื้อมานะครับที่มันเขียนว่า toast อย่างเงี้ยเนี่ย toast เห็นไหมแล้วก็ดูรูปปกข้างหน้าครับที่เป็นขนมปังแล้วก็มีชีสเยิ้มๆอันนี้ซื้อจากเซเว่นนะก็เหมือนกันอันนี้ไม่ใช่ toast นะครับแต่ว่าเป็น duo cheese มอสซาเรลล่ากับเชดดาร์ชีสมันเป็นลูกขนมปังแล้วก็มีชีสเยิ้มๆเหมือนกันแล้วก็อันนี้ Emmental ซึ่ง grilled cheese สูตรที่แบบจริงๆจังๆเลยครับเขาต้องใช้อเมริกันชีสซึ่งผมดูและศึกษามาแล้วมันคือ processed cheese จะเป็น processed ก็คือเอาชีสหลายๆชนิดนะครับมาผสมผสมกันแล้วก็ใส่ emulsifier คือใส่ตัวทำละลายให้มันแบบปนกันอย่างแบบกลมกลืนซูเปอร์มาร์เก็ตที่ผมไปหาซื้อมาหาอเมริกันชีสไม่ได้นะครับไม่แน่ใจนะว่าในไทยมีขายหรือเปล่าถ้าเกิดใครรู้ว่ามีขายที่ไหนก็คอมเมนต์บอกได้นะแต่เบื้องต้นก็เนี่ยครับใช้อันที่แบบเป็น toast อย่างนี้ไปก่อนแต่เราจะมาทำทุกชนิดเลยครับแล้วก็มาเปรียบเทียบวันนี้จะมาพลีชีพนิดนึงกินกริลชีส4ชนิดนะในวันเดียวโอ้โหก็ลดน้ำหนักอยู่ไงก็กลัวอ้วนนะเป็นอาหารกลางวันอาหารเช้าผมเลยนะจริงๆกินแบบชิ้นเดียวครับก็อิ่มแล้วเป็นมื้อหนึ่งได้แล้วอ๋อแล้วก็มีอันขนมปังนี่อันนี้ก็ซื้อเซเว่นนะครับวันนี้วัตถุดิบผมจะ เน้นจากของจากเซเว่นขนมปังจากเซเว่นจริงๆก็มีหลายแบบไปเลือกซื้อได้นะครับแต่ว่านี่มันจะมีแบบนี้ก็คือคลาสสิกนะคลาสสิกแล้วก็มีแบบนี้ที่มันหนาหน่อยผมจะแบบอยากได้แบบที่มันหนานิดนึงนะเพราะทำหนาแล้วมันจะน่าจะอร่อยกว่าแล้วก็ส่วนประกอบอย่างสุดท้ายครับเซเว่นมีขายเหมือนกันเนี่ยเนยที่ผมซื้อมาเป็นเนยเค็มนะครับเพราะว่าส่วนประกอบมันมีแค่นี้เลยมีขนมปังมีชีสแล้วก็เนย3อย่างกริลชีสเป็นอาหารที่ทำง่ายมาก ก็เดี๋ยวเรามาเริ่มทำกันเลยครับ เริ่มจากเอาขนมปังมาครับนี่แล้วก็ตัดเนยมาปั๊บใช้เนยเยอะนิดนึงนะ ก็ไม่ต้องกลัวจะไม่อ้วนนะครับ <laughs> เมนูนี้อ้วนแน่นอน ก็เอาขนมปังมาทาเนยไปครับทาให้ทั่วแผ่นนะครับนี่ผมจะเน้นตรงขอบเป็นพิเศษเพราะเกิดตรงขอบไม่ได้ทาเนยขอบมันจะแข็งแล้วแบบทำให้ตรงกลางอ่ะมันไม่โดนกระทะ พอไม่โดนกระทะปุ๊บมันก็จะกรอบไม่ทั่วแผ่น นี่ก็ทาไปทาให้ทั่วครับ นี่ตรงขอบก็เน้นนิดนึงปั๊บทาไป ก็ทาครบ2แผ่นแล้วก็มาต่อที่กระทะครับ เอาด้านที่ขนมปังทาเนยเนี่ยแปะลงไปบนกระทะครับ แล้วก็ตามด้วยชีสครับ วางชีสไว้ผมใช้3แผ่นนะ แล้วก็ขนมปังอีกแผ่นมาประกบแล้วก็รอครับ รอไปจนฝั่งที่มันทำเนี่ยมันเหลืองนะเหลืองกรอบก็ต้องใช้ประสบการณ์กะๆนิดนึง แล้วก็จะใช้ตะหลิวกดใช้อะไรมากดก็ได้ครับพอกดปุ๊บขนมปังเนี่ยมันก็จะแนบไปกับกระทะทั่วแผ่นดี ก็รอเหมือนเดิมครับมาเสร็จแล้วก็พลิกครับ เนี่ยถ้าเกิดเก่งแล้วมันก็จะแบบพลิกไม่กี่รอบหรอกก็จะรู้ว่าประมาณไหนมันกรอบกำลังดีนะแต่ถ้าไม่เก่งก็พลิกหลายรอบหน่อย <laughs> กะกะเอาต้องพยายามใช้ประสบการณ์นะครับ อ่ะเสร็จแล้วก็เอาขึ้นมาได้ปั๊บ นี่ขั้นต่อมานี่ หั่นครับ โอ้โห ได้ยินเสียงไหมกรอบมาก ต่อมาขั้นตอนสุดท้ายยืดครับ โอ้โห อ้าวเสร็จเรียบร้อย นี่ครับมาแล้วกริลชีส ดู ว้าว มาเดี๋ยวรีบกินนะครับเดี๋ยวมันจะแบบหายร้อนหรือว่าเย็นไปกว่านี้ ก็ใช้ชีสที่เป็นสีส้มนะครับแล้วก็ทานเนยเยอะหน่อยขนมปังมันก็จะแบบ ขนมปังทาเนยแล้วแบบปิ้งดีๆครับมันกรอบมาก ส่วนชีสอันนี้ใช้ครับที่เป็น processed cheese อะคือชีสแผ่นๆนะมันเหลวแบบกำลังดีมากแล้วก็รสชาติแบบเค็มๆครับ เรียกว่าแบบกลมกล่อมมาก มาต่อครับชิ้นที่2อันนี้ผมเอาไปอุ่นมานิดนึงนะเพื่อความแบบอร่อยยิ่งขึ้น จะบอกว่ากินร้อนๆอ่ะอร่อยกว่าเยอะครับ ดีกว่ากินเย็นๆมากครับพูดเลยแต่เมื่อกี้ต้องแบบถ่ายรูปนิดหน่อยนะ อ่ะก็กินหมดแล้วนะครับนี่ขนมปัง2แผ่นนะแล้วก็ชีส3แผ่นเป็นอาหารเช้าผมนะครับเดี๋ยวจะต้องกินอีกประมาณ3แผ่นเป็นอาหารกลางวันอาหารเย็น <laughs> เราเล่นก็กินรวมๆนะ3แผ่นอาหารเช้าอาหารกลางวันอันแรกเนี่ยผมว่ารสชาติชีสเค็มกำลังดีแล้วก็ขนมปังครับแบบกรอบๆคือยังไม่ไหม้นะเหลืองๆกรอบๆน่ากินแล้วก็ทาเนยเนี่ยรสชาติเนยมันแบบโอ้โหมันหอมแล้วก็ชีสเค็มๆกำลังดีครับกัดเข้าไปแบบ โอ้โห อร่อยครับอร่อยพูดเลยทำง่ายมากไปลองทำดูนะครับแล้วเดี๋ยวมีชีสอีก3ชนิดนะครับเดี๋ยวจะลองทำแล้วก็เดี๋ยวผมจะรีวิวให้ฟังว่าแต่ละชนิดเนี่ยเอามาทำกริลชีสแล้วรสชาติจะเป็นยังไง เดี๋ยวต่อมาขอย้ายมาในครัวนะครับเวลาทำเสร็จปั๊บจะได้กินปุ๊บได้เลยหรือว่าทำเสร็จปุ๊บจะได้กินปั๊บทำเสร็จแบบปั๊บปั๊บปุ๊บปุ๊บจะได้กินปุ๊บปุ๊บปั๊บปั๊บ นั่นแหละทำเสร็จปุ๊บจะได้กินเลยนะก็จะไม่ได้แบบถ่ายละเอียดอะไรมากนะครับเดี๋ยวจะเริ่มจากอันนี้นี่ชีสอันนี้ผมซื้อในเซเว่นนะนี่จะมีประมาณ6แผ่นผมใช้ทีละ3แผ่น หมดแล้วกินได้2อันแล้วก็ขนมปังทามาแล้วนะครับก็เดี๋ยวเริ่มได้เลย ง่าย เหมือนเดิมครับตั้งเตา ขนมปังวางนะครับตามด้วยชีสอันนี้ผมใช้2แผ่นเพราะขนมปังมันแผ่นเล็กนิดนึง แล้วก็รอครับนี่รออย่าง professional ก็จะรู้ว่าเวลาประมาณไหนมันเหลืองพอดีนะ เหมือนเดิมครับพลิกด้านแล้วก็รอเนี่ยเสร็จแล้ว เนี่ยกริลชีสง่ายไหม มาหั่น อย่างกรอบ อ่ะมาครับได้เวลาชิมนี่ ว้าว กินร้อนๆมันดีกว่าจริง นะพูดเลย แล้วก็ขนมปังชิ้นเล็กเนี่ยมันก็กรอบอร่อยอีกแบบนึงครับเนื้อมันก็จะบางๆนิดนึง ทำปุ๊บกินปั๊บนี่มัน จะบอกว่ารสชาติเนี่ยไม่ได้เข้มข้นเท่ากับอันที่แล้วนะอันที่แล้วอ่ะรสชาติเค็มอร่อยกว่าอันเนี้ยมันมีมอสซาเรลล่าชีสผสมกับเชดดาร์ชีสใช่ไหมมอสซาเรลล่าชีสแบบเป็นชีสที่รสชาติไม่แรงครับแต่มันก็จะยืดๆแบบเมื่อกี้อันเนี้ยรสมันจะออกแบบไมล์ๆนุ่มละมุนนุ่มละมุนอ่ะ ละมุนมากส่วนรสเค็มเนี่ยจะมาจากเนยซะเป็นส่วนใหญ่ครับชีสเนี่ยมันไม่ค่อยมีรสอะไรมาก โหอิ่ม <laughs> อิ่มมากแล้วอะไม่ไหวแล้วอะ มันอร่อยนะแต่ผมไม่ใช่นักกินจุครับ ไม่ได้เป็นแบบนิดอิทแหลกออดอิเตอร์อิเตอร์เซนเอ็กนะครับเอามาอีกนิดนึง อิ่มแล้วก็ยังอร่อยอยู่ ความอร่อยของขนมปังชิ้นบางครับมันกรอบแบบกึ๊บกัดไปแล้วเจอเลยนะชิ้นหนามันจะได้แบบ texture แบบเป็นอาหารมื้อหนึ่งได้ครับอันนี้แบบดูไม่ค่อยอิ่มเป็นนิดนึงแต่ว่าคำนี้เริ่มเลี่ยนมากแล้วก็อิ่มมาก เดี๋ยวขอน้ำนิดนึงกินน้ำก่อน อันนี้กินตอนเย็นแล้วนะครับไปพักมาผมอิ่มมากก็ไม่ค่อยอร่อย รสชาติ drop ลงไปมาก ก็ไปพักท้องมาครึ่งชั่วโมงแล้วเมื่อกี้เหลืออีก2แบบนี่ Emmental Cheese แล้วก็อันนี้ Processed Cheese สำหรับ toast เหมือนกันแต่ว่าเป็นสีขาว แล้วผมอิ่มนะครับอิ่มมากเพราะฉะนั้นจะขอแบบชิ้นเดียวอ่ะเป็นชีส2ชนิดละกันเนอะแล้วเดี๋ยวแบ่งครึ่งชิมเอาประมาณนี้มาลุย เหมือนเดิมครับขนมปังแปะเข้าไปแล้วนี้ผมใช้ชีส1แผ่นนะพับครึ่งเป็นสามเหลี่ยมอีกอันก็เหมือนกันครับอันนี้ Emmental Cheese แล้วก็ทำสัญลักษณ์ไว้นิดนึง เอาขนมปังแปะ รอกลับด้าน รอครับ เหลืองกรอบน่ากินนะครับ เสร็จแล้ว นะดูอีกด้านหนึ่ง ก็พลิกดูครับเสร็จเรียบร้อยเอาขึ้น เตรียมหั่น ว้าว มาครับกินเดี๋ยวลองยืดดูอันนี้มันจะยืดรอดไหม วู้ <laughs> ไม่ค่อยรอดนะเพราะว่าเราแบบแบ่งครึ่ง อันนี้มีสัญลักษณ์นะครับ Emmental อันนี้เป็น toast ทั่วไปเดี๋ยวลองกินแบบ toast สีขาวก่อนมา รสจะเข้มกว่าอันเมื่อกี้ครับรสจะเข้มกว่าอันที่เป็นดูโอแต่ที่อร่อยเนี่ยคือขนมปังนะ ผมกินแค่นี้ก่อนเดี๋ยวอีกชิ้นหนึ่งจะอิ่มเกินไปจนกินไม่อร่อยนะครับต่อมาครับ Emmental Cheese นี่ผมทำสัญลักษณ์ตรงนี้ไว้เห็นไหมจะไม่ปนกันนะมากินครับ โอ้โห กลิ่นแรงมากกลิ่นแรงคือยังไงเหมือนกลิ่นชีสที่แบบมันออกเหม็นๆนิดนึงครับอันเนี้ยจะค่อนข้างแบบกลิ่นเหม็นๆเนาะ แต่สัมผัสมันแบบละลายแบบเมลไปเลยครับสัมผัสอันเนี้ยน่าสนใจมากแล้วก็รสชาติไม่ค่อยมีนะจะออกไปทางเป็นกลิ่นมากกว่ากลิ่นชีสแบบเหม็นๆนิดนึงอ่ะ กินให้หมดเลยนะครับ ถามว่าเหมาะกับกริลชีสไหมผมว่าถ้าใครชอบกลิ่นชีสแบบหนักๆครับอันนี้ได้ Emmental Cheese ส่วน toast สีขาวนะครับรสชาติมันจะกลางๆเค็มแต่ว่าไม่เข้มเท่าสีส้มแล้วก็นุ่มละมุนนะครับแต่ไม่เท่า Duo ชีสที่เป็นมอสซาเรลล่าชีสนะกับเชดดาร์ชีส เหลือชิ้นเดียวอิ่มมาก ถ้าผมกินหมดชิ้นนี้กดไลค์ให้ผมด้วยนะผมอิ่มแบบอิ่ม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 กริลชีส3ชิ้นนะครับชีส10แผ่นขนมปังอีก6แผ่นมาคำสุดท้าย เอามาก็สรุปอีกทีนึงแล้วกันนะครับว่าอิ่ม <laughs> ไม่ใช่ มาสรุปตามความเค็มนะครับนี่อันนี้เค็มจัดแต่ผมว่าอร่อยอันนี้กลางๆนะครับรสชาติเค็มดีโอเค ส่วนอันนี้มีขายในเซเว่นนะครับรสชาติแบบนุ่มละมุนครับไม่ค่อยเค็มส่วนนี้ Emmental Cheese กลิ่นแรงรสชาตินุ่มละมุน และนี่ก็คือ grilled cheese ที่ทำด้วย processed cheese นะครับตอนหน้าจะเป็น grilled cheese ที่ทำด้วย natural cheese ก็ค่อยๆดูไปแล้วกันครับว่า2ชนิดนี้มันต่างกันยังไงนะเดี๋ยวผมจะสรุปให้ในคลิปสุดท้ายเป็นคลิปแยกแล้วกันเพราะว่ากินแล้วแบบอิ่มมากแค่แบบ3ชิ้นนะผมแบบไม่ไหวแล้วจริงๆตอนนี้คือท้องแน่นแบบ สุดครับขนาดรวบเป็นมื้อเช้ามื้อกลางวันนะแต่ตอนนี้มืดแล้ว <laughs> กินกินพักพักถ่ายถ่ายนะกินตั้งแต่แบบเที่ยงจนแบบมืดแล้วนะครับก็ติดตามตอนต่อไปแล้วกันกดไลค์กด Subscribe ไว้ครับคลิปเกี่ยวกับชีสก็ยังมีอยู่เรื่อยๆประมาณ2คลิปอะไรเงี้ยแล้วก็อีกซีรีส์หนึ่งก็คือซีรีส์ผมยาวนะก็ดูไปเรื่อยๆตอนนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไปดู Facebook IG TikTok นะไปติดตามได้แค่นี้เจอกันครับบ๊ายบาย
Keep dancing with the devil, but he doesn't have a back. No, no.